เดี๋ยวรบกวนถอยหลังกันนะฮะ รบกวนถอยหลังนะฮะ ไปที่แนวรั้วเลยนะฮะขอบคุณนะฮะ
ไม่เอาวินหายไม่เอาวินหายวินหาย
ครับรบกวนไปที่แนวรั้วฮะเดี๋ยวท่านผู้กำกับชนะจะประกาศให้ทราบนะฮะ
ไม่ยอมวินหาย
พี่แบงค์สวัสดี
รบกวนเปิดจุดเส้นซ้ายขวาเลยฮะ ซ้ายขยับนะครับ ซ้ายถอยหน่อยฮะ
พี่ธรรมกาศเดินขึ้นมาข้างหน้านิดนึงได้ไหมคะ
ป้า
ครับขออนุญาตนะครับพี่น้องที่ร่วมชุมนุมหรือทำกิจกรรมรวมกลุ่มในที่แห่งนี้นะครับผมขออนุญาตครับผม พันตำรวจเอกสนองแสงมณีครับผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลชนะสงครามนะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ทุกท่านนะครับขอย้ำเตือนถึงประกาศหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ ในส่วนที่เกี่ยวกับความมั่นคงและการห้ามชุมนุมในการกิจกรรมการมั่วสุมนะครับก่อให้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ฉบับที่ 5 ลงวันที่ 5 มีนานะครับ งั้นขออนุญาตย้ำเตือนนะครับผู้ร่วมชุมนุมณที่แห่งนี้นะครับ การทำกิจกรรมหรือการชุมนุมในลักษณะเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคนะครับอาจทำให้ท่าน ได้รับโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับจึงขอประชาชน จะรับทราบแล้วบางท่านอาจจะไม่รับทราบครับขออนุญาตย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
ค่ะก็เมื่อสักครู่นี้นะคะทางผู้กำกับสน.ชนะสงครามนะคะก็ได้มีการนำเครื่องขยายเสียงนะคะ เข้ามาในบริเวณพื้นที่ชุมนุมนะคะ โดยมีการ ประกาศนะคะ ถึงเรื่องการชุมนุมในวัน
มีอะไรเปิดใหม่เลยนะ
เปิดแล้วเปิดไว้อยู่
พี่ตุ๊กตา
เชื่อว่าต้องอยู่ข้างเผด็จการไม่ใช่ข้างบ้านข้างใครข้างสีไม่ใช่ข้างคนที่ยอมทำได้ทุกอย่าง
แป้งน้องเขาจะพอดีนะ
เอาเวลาคนที่มีข้ออ้าง
ว่าไม่อยู่ที่เดิม
วัดที่โลกวัดที่โลก มาแล้วนะคะ
ครับผมครับผมรถนะครับ
เปิดช้าจัง มาจากนนท์เนี่ย
รู้เลย โอ้ยพี่ตั้ม ค่ะก็เมื่อเวลาประมาณ 17:30 น.นะคะก็ผู้กำกับสน.ชนะสงครามนะคะได้มีการนำเครื่องขยายเสียงนะคะเข้ามาในบริเวณพื้นที่การชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะซึ่งตรงนี้นะคะตรงที่ทางอีจันได้รายงานอยู่นะคะก็เป็นบริเวณ รูปปั้นพระแม่ธรณีบีบมวยผมนั่นเองนะคะ โดยทางผู้กำกับสน.ชนะสงครามนะคะได้มีการอ่านประกาศนะคะโดยใช้เครื่องขยายเสียงนะคะ โดยระบุว่าการชุมนุมในวันนี้นะคะเป็นการผิดพรกฉุกเฉินนะคะรวมถึงผิดพรบควบคุมโรคด้วยนะคะ ซึ่งหลังจากที่ทางผู้กำกับเนี่ยได้มีการประกาศนะคะออกผ่านเครื่องขยายเสียงเนี่ยก็ทำให้มีกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนนะคะมีการส่งเสียงตะโกนออกมานะคะ สำหรับสถานการณ์ในตอนนี้นะคะก็ต้องบอกว่ามีกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะค่อยๆทยอยเดินทางกันมาปักหลักแล้วนะคะซึ่งต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยตรงที่เราได้รายงานเนี่ยนะคะ อยู่บริเวณรูปปั้นพระแม่ธรณีบีบมวยผมนั่นเองนะคะ สำหรับสถานการณ์ในตอนนี้นะคะก็ ยังมีกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยทยอยเดินทางมาอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะส่วนสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ายังปกติดีทุกอย่างนะคะ ใช่
ทำบุญให้พี่ดีทำบุญให้แก มาเข้าฝันผมเพราะว่าผมซื้อ พศแก แล้วผมบอกถ้าเกิดแบบว่า เดี๋ยว ทำบุญ แล้วใช่แล้วก็คือมันผ่านมาหลายวัน
แล้วก็สำหรับบริเวณรอบๆในตรงนี้นะคะเราจะเห็นว่าบริเวณทางด้านหน้านะคะของสนามหลวงเนี่ยก็ได้มีการนำตู้คอนเทนเนอร์นะคะมาตั้งวาง ขวางเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ สำหรับการชุมนุมในวันนี้นะคะก็เป็นการนัดชุมนุมกันนะคะของกลุ่มรีเดมนะคะซึ่งการชุมนุมในวันนี้เนี่ยเป็นการนัดหมายแนวร่วมจัดการชุมนุมแบบไร้แกนนำนะคะที่ท้องสนามหลวงนะคะโดยจะเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณ 18 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 21 นาฬิกาของวันนี้นะคะเพื่อที่จะมีการทำกิจกรรมในการแสดงออกทางการเมืองนะคะรวมถึงจะมีการเรียกร้องให้ปล่อยเพื่อนเรานะคะ ก็คือเป็นแกนนำมวลชนที่ถูกคุมขังอยู่ในขณะนี้นะคะ ขณะที่เมื่อเวลาประมาณ 16:30 น.ที่ผ่านมานะคะก็มีรายงานเข้ามานะคะว่ามีเจ้าหน้าที่บางส่วนค่ะได้ออกมายืนเป็นแนวป้องกันหน้าตู้คอนเทนเนอร์บริเวณสนามหลวงนะคะเพื่อที่จะเตรียมรับมือกับกลุ่มผู้ชุมนุมในวันนี้นะคะ ขณะที่เมื่อเวลาประมาณ 17:30 น.หรือว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เองนะคะก็ทางผู้กำกับสน.ชนะสงครามนะคะได้มีการประกาศผ่าน เครื่องขยายเสียงนะคะโดยระบุว่าการชุมนุมในวันนี้เนี่ยเป็นการผิดพรกฉุกเฉินนะคะรวมถึงผิดพรบควบคุมโรค นะคะ ก่อนที่จะมีการถอยกำลังออกไปนะคะจากบริเวณของกลุ่มผู้ชุมนุมนั่นเองค่ะสำหรับสถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยก็ยังถือว่ายังปกตินะคะไม่ได้มีเหตุหรือว่ามีอะไรนะคะซึ่งขณะที่บริเวณด้านหน้าตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณของรูปปั้นพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะคะตรงด้านหน้าไกลสุดตรงนู้นนะคะเราจะเห็นว่ามีการนำตู้คอนเทนเนอร์นะคะมาวางขวางกั้นเอาไว้นะคะ
แล้วมันก็เลยแบบว่าอยู่ดีปุ๊บปรับมันจะเดินเลย ฮัลโหล
โอเคสำหรับตอนนี้นะคะสถานการณ์เนี่ยก็ต้องบอกว่ายังคง ปกตินะคะ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะขอทำการลง Live ไว้แป๊บหนึ่งนะคะถ้าหากว่ามีความคืบหน้าเกี่ยวกับการชุมนุมนะคะเดี๋ยวเราจะมาขึ้น Live สดใหม่แล้วก็รายงานให้ ได้